คนวันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องหนึ่งครับ คือ map ไดโนเสาร์ map เนี้ยเนี่ยไดโนเสาร์ Simulator ผมจะทำสองอย่างแยกกันกับไดโนเสาร์บกกับไดโนเสาร์น้ำนะครับ เราไปเล่นกัน ไง เราจะเล่นตัวอะไรกันดีครับ ผมจะให้ทุกคนเลือกใน part ต่อไปนะครับในไดโนเสาร์กินเนื้อหลังจากโตหลังจากเป็นร่างสามนะครับ นั่นคือของ part ก่อนนะครับไดโนเสาร์กินน้ำ
ขึ้นมาด้วยดิ
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเลือกตัวเสร็จนะครับ ไปเลยทุกคนครับพวกเราจะเล่นตัวนี้กัน ที่ฟอสซอรัสเอฟไม่รู้มันชื่ออะไร ไดโลฟอสซอรัสมั้ง เนี่ยนี่ตัวนี้ เรามาเล่นกัน เลยครับ ผมจะเล่น2ตัวต่อ part หนึ่งนะครับ ไดโนเสาร์กินเนื้อ ส่วนไดโนเสาร์น้ำตัวเดียวพอเหนื่อย ไดโนเสาร์กินเนื้อขึ้นบกขึ้นน้ำจระเข้ โอ้ นึกว่าอยู่นิ่งๆเหมือนแบบ AFK ไงกัดแม่งกัดกัดกัดจะได้อาหารมา มันเจ็บคอ ไม่ใช่เสียงเหมือน ไดโนเสาร์กินพืชมั้ง อย่างมืดอะถ้ามันมืดเกินไปก็ขอโทษด้วยครับ วันนี้พี่เบิร์ด เฮ้ยใคร วิ่งไปดูดีกว่า อ๋อแบคทีโอใช่ไหม น่าจะแบคทีโอเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเอ้าพี่บอยโคตรโหดเลยไอ้พวกนี้ ผมก็โหดอยู่นะแต่ผมนี่ก็โปกโคตรเลย หาอาหารหาอาหาร ตัวนั้นยังไม่ตายแต่กูหิวแล้ว ต้องหาตัวที่ตายแป๊บ ตัวที่ตายอยู่ไหน ไม่มีหรอ เอาเพื่อนกินด้วยได้ป่ะ เพื่อนกินด้วย กัดกูทำไมเนี่ย อ๋อใช่นั่นอยู่ ข้ามมาเลยเพื่อน เพื่อนเรากินด้วย ขอบคุณเพื่อน กูได้กินแล้ว ตัวแรกจบตัวต่อไป ตัวนี้ตายไปว่าเราต้องมาเล่นตัวต่อไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งผมจะตัดไปตอนเลือกตัวแรกไม่บ่อย ทุกคนครับเราจะเล่นตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมไปนี่แป๊บเดี๋ยวเราจับกินเนื้อนะครับ ตัวนี้ ไป เล่น เล่นก่อน อ่ะ กูอยู่นอกแมพ ผมต้องกดอันนี้ใหม่แป๊บเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจออาหารเลยแล้วกัน ทุกคนนี่ เราได้เข้ามาในแมปกันแล้วเมื่อกี้อยู่นอกแมปเฉยเลย นอกภูเขา อู้เสียงโคตรปวดหู ปุ่มปุ่มดึมดึม ดึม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  นี่เรียกเต่าผม จริงๆ เฮ้ยตัวโหดมาตัวโหดมาผมจำเสียงได้ตัวนี้ผมชอบ เสียงอยู่ฝั่งนู้น น่าเสียงนี้อะไร เสียงแหน่อีดอะไรของมันไม่รู้ ผมจะหาอาหารกับฆ่าควายใส่มัน ส่วนพฤติกรรมที่ผมพูดหรือคำหยาบผมพูดไปห้ามทำตาม เข้าใจไหมมันจะโดนเรือสองตัวเนี่ย โดนพิซซ่าใส่หน้าตายเลย ไปดูกัน ผมข้ามน้ำแป๊บ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นทีหลังนะครับ บอกแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอ ตอนไปเจอคนนะครับผมจะตัดไปตอนเจอคน ตัดไปตอนเจอคนคามุย ทุกคนครับ ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับคือผมหิว ไอ้ชิบหายหาอาหารด่วนเราจะดูสองเล่นเสียงกินอยู่ทางนี้ ไม่สีชมพูเหรอ แต่เราเสียดายเราไม่ได้เล่นไดโนเสาร์กินพืช กินพืชต้อง part หน้าแล้วก็กินแล้วก็ไดโนเสาร์น้ำต่อ แล้วก็เนื้อแล้วก็น้ำ เฮ้ยนั่นหรอเพื่อนนายกินอยู่เหรอ ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ เสียงกินไม่อยู่ไหนวะ อย่างเงี้ย หาไม่เจอ ผม ไหนวะ แดกพืชแม่งเลยแฮะ นี่ไหนวะ ผมหาไม่เจอ ผมคิดถึงแบบเก่าอ่ะ คือสมัยเก่าอ่ะ ไหนวะ ผมจะตัดไปตอนเจอเรื่องด่วนเจอเรื่องเร่งด่วน ทุกคนคือผมหาอาหารไม่ได้เลย หาอาหารไม่ได้เลย ผมจะตายอยู่เนี่ย แต่ผมต้องไม่ตี ผมอยากเจอไข่ ไข่ไดโนเสาร์ อยากกิน ขึ้นไป ผมจะตายแล้วเลือดเหลือ100เสียงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เรารีบไป ผมจะตายถ้าตายคือจบเลยนะตัวเนี้ย อ๋อเปลี่ยนเป็นเรื่องของตัวอื่นเลย เสียงแม่งกินอยู่แถวนั้น เนี่ย ผม87แล้วผมก็จะตายแล้ว นี่ไง จะตาย ตายนี่คือจบนะคลิปนะ แล้วผมก็จะมาต่อใน part หน้า เสียงกินแม่งอ่ะ อย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนค่าจะเจอเนี่ยที่ผม เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไง เฮ้ยน้อยน้อยเอา น้อยน้อย นายกินเอาไข่ให้หน่อย แม่งกดไอ้นี่ออกเจอไอ้กลุ่มโอเคจบเกมบ๊ายบาย บายทุกคน